สวัสดีทุกคนนะครับมา part นี้เราจะขึ้นเกาะกันแล้ว โอ้โหย
พี่ถ้าถือธนูนั่งโคตรเท่
ท่านั่งพี่แกอย่างเท่
หนวด <laughs> ไม่เหมือนกำลัง
<laughs>
โอ้
ขี่ควายอ่ะ
<chuckles> ถ้าถือธนูโคตรเท่ เออง้างโชว์หน่อยง้างโชว์ <chuckles>
นี่
<laughs> อย่างเท่
ไป let's go
เป็นไง
เรา
ร่วง
เดี๋ยวหอก เอาหอกมาไว้นี่ โอเค ยาเราใช้อะไรบ้าง
ลูกธนู
มี vegetable soup แล้วก็ไอตัว healing ใช่ปะสองอย่าง
อืม
โอเค เดี๋ยวกินน้ำให้พร้อม
แล้วก็ไอยาที่ใช้เพิ่มเลือดอ่ะเวลาโดนตีอ่ะ
healing เหรอ healing ใช่ไหมที่มันเป็น
เออ
เป็น
healing อ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
สีฟ้าๆเหมือนคุกกี้
อ่าพกไปด้วย พกไปยังอ่ะนี่พี่เอามาใส่เพิ่มให้มีสามอันอ่ะ
ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บ
ตั้งนานแล้วเนี่ย
ขอเวลาสักครู่
เออผมเอามาห้าอันแล้วพี่อันเนี้ย
ตั้งนานแล้วเนี่ย
เหลือ vegetable อ่ะ
เออ
เอาเอา vegetable มาเพิ่ม
เออนะหยิบไปเลยในกล่องนั้นนะ
เป็นหนึ่งกอง
Vegetable ไม่ได้นะ มันไม่ใช่
vegetable
โอ้ Vegetable ภาษาอังกฤษวันละคำ
ไปเร็ว
<chuckles>
โอ้ยมันมืดป่ะ
มันเหนื่อยว่ะ
เฮ้ยมัน
ไปไหนอะ
ขึ้นเรือมาทางเนี้ย
นกอยู่ไหนวะ
แป๊บนึง
แต่ว่ามันมืด ข้างบนมันมืดมากเลยอะ
ผมยังไม่พร้อมอะคุณพี่
อ๋อแต่ว่าจะสว่างแล้ว มั้งแค่เสียง แค่เสียงก็น่ากลัวละ
มีคนตายแน่นอนฮะ
ยองนะ
เธอขึ้นไปก่อนนะ เขายังไม่เขายังไม่พร้อม
มาพร้อมกันเดี๋ยวหลง
ขออนุญาตทำใจยาคู่ได้ปะล่ะ
หลงแน่นอนบอกเลย
เออ
แล้วยิ่งเป็นฟ้องด้วยยังไงก็หลง
เดี๋ยวซ้ายเป็นขวา
อะไรนะ
เดี๋ยวขวาเป็นซ้าย
ยิ่งยิ่งเป็นฟ้องด้วยยังไงก็หลง
<laughs> อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วคุณพี่
อูเสียงมันน่ากลัวมากเลย
รีบมาขึ้นมา
เราต้องขึ้นทางไหนอ่ะ
นี่ไงกลับหลังหันมา
เห็นไหมยังไม่ทันอะไรเลย ให้ไปก่อน
กลับหลังหันนี่หางเรืออยู่นี่
<laughs> ขึ้นทางนี้เหรอ
อืม
ก็ดูไม่มีอะไรนะพี่
ขึ้นไงวะ ขึ้นดิครับ ขึ้น ขึ้น
อ้อมขวามาสิอีหนูมาขึ้นสูงๆได้ไงล่ะเออตายแล้วชีวิตต่วงร่วงกวนร่วง
<laughs>
ไปจำไม่ได้แล้วนะว่าทำต้องทำอะไรบ้าง
เอาเป็นว่าค่อยๆสำรวจ ล็อกล็อก
ทำไมตูดพี่นัทมัน มัน <chuckles>
อ๋อมันมีเฟืองด้วยเราต้องเก็บเฟืองหรือเปล่าพี่
อืม
มีลูกกระสุนด้วยเหรอ bullet
มีกระสุนปืน มันน่าจะเป็น quest อะ
เวสเออ
ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวดูข้างหน้านี้ก่อนมีอะไรบ้าง แล้วทีเดียวนี่มีกระสุนอีกอันหนึ่งตรงนี้
ประตูนี้เปิดได้ไหม ประตูนี้ก็ล็อก
อืมมีอีกอันหนึ่ง
น่าจะต้องขึ้นข้างบนนะ
อืม
มันล็อกอะข้างในอะ
เข้าไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่อาจจะต้องอีกฝั่งเข้าของอีกฝั่งหนึ่งของเรือป่ะ
โดดขึ้นดิ โดดขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ผมลองแล้ว
เหรอโดดขึ้นขึ้นไม่ได้เหรอ
อืม
โกงไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมโกงไม่ได้อะเนี่ย
ผมไม่ได้เอาเดี๋ยวไม่เชื่อ
อืมทำไมไม่
ตัวอะไรอ่ะหนูเหรอ
อุ้ย
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
หนูอ่ะเอ้ยมันอ้อมไปเข้าประตูมันมาทางนี้แน่เลย
ไปหาทางขึ้นก่อน
นี่นี่นี่ผมว่าทางนี้
มันมีประตูอยู่ข้างหลังอ่ะ
ฟ้องมา
เนี่ยประตูเนี้ยคิดว่าประตูนี้น่าจะเปิดได้นะ
เปิดได้ปะล่ะ ไม่ได้
ล็อกว่ะ
เอ๊ะมันเข้าทางไหนวะเนี่ย ขึ้นจากข้างบนเหรอ
ขึ้นจากข้างบนอ๋อขึ้นจากกล่องอะนะเออ
อืม
โอ้
ฟ้องกระโดดได้ไหมดูฟ้องก่อนนะ
นี่ไงผมสั่งพี่นาโชคนมันต้องพัฒนากันบ้าง
<chuckles> เห็นหนูเปล่า
เฮ้ยสวัสดีหนูหนูกลายพันธุ์ปะเนี่ยตัวเริ่มเลย
เห็นหนูเปล่า
ใช่
จริงๆก่อนนี้มันไม่ธรรมดา
เข้าทางไหนวะเนี่ย
หรือว่ามันต้องกระโดดขึ้นไปอีกวะพี่เอาเนี่ยประตูประตูข้างหน้านู้นเปล่า
ไหนอะ
ข้างหน้าพี่เนี่ย
เปิดทุกเปิดทุกอันเลยไม่เข้าเลย
เราต้องมีกุญแจหรือว่าต้องไปหาปืนเปล่าวะมายิงกระจก
หรือว่ามันมันใช้ค้อนทุบได้ปะเอ้ยมันใช้ที่ตัดไม้ทุบได้ปะ
มันขึ้นไปข้างบนเปล่าวะ มันขึ้นได้อีกเหรอเนี่ย
ลองไหม
เนี่ย ต้องหาทางเข้าแล้วก็เข้าเข้าจากข้างในอย่างเงี้ย ผมว่ามีคนคนโดดไม่ได้ไว้ยพี่หนึ่งอัตราหน่วย
อะไรอะอยู่ไหนกันก่อนเถอะ
เนี่ยมาขึ้นทางนี้
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว
โดดไปอย่างเงี้ย อ่ะพอแล้วก็กระโดดขึ้นไปเหี่ยเฉียงเฉียงขึ้นไป
อ่า อย่างเท่
ขึ้นไปชั้นบนสุดเลยว่ะผมว่าพี่
แล้ว
ลอง ลองดูดิ
ไม่ได้ละโดดได้แค่ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นประตูนี้แหละสุดท้ายล็อกว่ะ
เข้าได้เปล่าล่ะ
ล็อกหมดเลย
มันเข้ามาตรงไหน
โดดไม่ได้อะ <chuckles>
ล็อก หรือว่าเราต้องไปหากุญแจนอกเรือก่อนเหรอบนเกาะเหรอ
เก็บใต้เรืออีกเหรอ
เออเข้าใต้เรือปะ ข้างล่างน่ะมันมีของ
ไปเก็บอะไรใต้เรืออีกเหรอ
ข้างล่างมันมีเฟืองอยู่แล้วน่ะ ที่พื้นอ่ะ
ข้างล่างไหน
ที่พื้นข้างนอกเห็นปะ นั่นน่ะเดี๋ยวผมลงไปดูดิ
อืมลองลงไปดูดิ
ไหนอะ
เนี่ยเฟือง Machine Part อาจจะต้องสำรวจข้างนอกก่อนหรือเปล่า
อืม ลองดูสิพี่ก็จำไม่ได้
แล้วค่อยแล้วค่อยเข้าเรือ
แล้วใต้เรือมีอะไรเก็บปะวะ
ทางไหนเหอะเข้าใต้เรือ
ข้างล่างไงใต้ทะเลอ่ะ
ต้องมุดไปอย่างเงี้ยเหรออ๋อต้องไปเข้าจากข้างท้ายเรือแน่เลย
อ๋อนี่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 เออมาจากท้ายเรือนี่มาท้ายเรือ
ใช่ไหม
ท้ายเรือมีทางเข้าอยู่
งั้นผมต้องปีนขึ้นเรือไปใช่ปะ
ถ้าไม่กลัวฉลามก็ว่ายน้ำกลับมา
<laughs> นี่
ตามหาฟองก่อนฟองอยู่ไหน
อ๋อทางนั้น
ฟองอยู่ไหนฟอง
หมอกำลังวิ่งไปท้ายเรือไงพี่อยู่ตรงฝั่งนู้นเนี่ย มาแล้ว
ดูอาหารด้วยนะหิวหรือเปล่า
เอาอาหารมาพอไหมวะ
อืมเพราะว่ามันน่าจะนานอยู่อะ ต้องใช้ธนูยิงยิงปะ ผมมืดนะเธอเดินมาเร็วๆดิ เดี๋ยวหลง
ตามอยู่นี่ไง
เก็บของก่อนก็ได้ พี่
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south.
เดี๋ยวหลงจะได้ไม่ต้องวนกลับมาอี กรอบ
I can only hope you come to your senses and follow us.
หมดแล้วฮะ
You knew the city was a failure, Ruben.
อ่ะเปิดละ
Why do you always have to be so stubborn?
น่ากลัว
โอ้โหเฮ้ยหนู ไม่เอาหอกละเธอโอ้โหเวรกรรม
ถือขวานมันตีได้ที่ไหนล่ะ
ไป
หอกสิเธอ
ถือหอกสิถือหอกสิอีหนู
เอาขวาน เอาขวาน เอาขวานตีหนู
อุ๊ยเขาโดนยิงอ่ะใครก็ได้เอาของให้เขาที
อยู่เฉย
ช่วงจังหวะมาช่วงจังหวะมาชุลมุน
ชุลมุน
ช่วงชุลมุน
เฮ้ยล็อกป่ะพี่ยิงได้ปะ
ยิง
นะ
มันล็อกเนี่ย ต้องทำไงอะ
มันต้องใช้โบโบคัต เตอร์
Request one bolt
โบคัตเตอร์ไอ้กรรไกรตัดอะ
คัตเตอร์ใช่ขวานได้ไหม
กรรไกรตัดเหล็ก กรรไกรตัดเหล็ก
อืมกูเก็บเปิดกล่องได้ยาพิษมาเหมือนกันเปรียวมันทิ้งแม่งเลย โบคี
เดี๋ยวมีคนไม่ตามมาพี่รอก่อน
อยู่ไหนอะทุกคนหาย หาย
เดินมาสิจะโวยวายทำไมล่ะ
นี่ขนาด นี่ขนาดแค่เดินตามทางเฉยๆนะ
โวยวาย
ไอ้นี่ไงได้คีย์ได้เรดคีย์มา
อ่า
เออไปเก็บจากไหนมาวะอ๋อเก็บจากตรงนี้
กุญแจสีแดง
ไปเรดคีไม่ใช่เมื่อกี้มันแจ้งแจสีฟ้า
ถือทำคบเพลิงได้ป่าวะ
ไม่มี
มันมืดเหลือเกิน ระวังหนูนะมีหรือเปล่า
ปรับแกมมาได้เปล่า
เออของผมมันไอ้นี่อยู่พอเห็นอยู่
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey. Oluf left space for a dance floor, but no space for supplies.
ดูของมาโตมัน โตดูอะไรดีเด้อของ
มันจะเงาเงาใช่ ปะล่ะ
Guests sure found their way to the bar.
อืม
As a military man, I thought Oluf would
มึงนะ
เผื่อมันเป็นของเควส
at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise.
เรดคีใครมีกุญแจ เปิด
I'm sorry, Ruben.
I shouldn't have left.
สแคปเพียบ
อืม
ได้ mechanical part มาอัน
นี่ไง ได้ไอ้ pick up ไอ้นี่ละโบอะที่ตัดอะ
It's so large. Unnervingly large.
อันนี้โต๊ะรวมของทำ quest
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราต้องเก็บของมา
Telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies.
ทำ นี่ไง
glass tank
มันมันบอกอยู่นี่ว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ใช่
I miss you.
ไอ้ machine part ห้าอันเนี่ย เราได้กี่อันแล้ววะ
ต้องกด คีย์ดู
ดูทีเหรอ
อืม
machine part ได้สี่แล้วขาดอีกหนึ่ง
สี่ แล้วไอ้นั้นมันมีอะไรบ้างไอ้ไอ้อันเนี้ยโต๊ะเนี้ย
ตอนนี้
ไม่ค่อย
Electric
มี electric เอ่อ light gas อ่าถังแก๊สแล้วก็ bullet หนึ่ง
แก๊สเรามีแล้ว Bullet เรามีหนึ่ง
อ่า
แล้วอะไรอีกนะ
lighter อะ
Leather ไม่มี
lighter ไม่มี โอเค ต้องหาต่อ
Electric Wire ไม่มี
โอเคต้องหาต่อ
ไป เรากลับไปเข้าอันนู้นได้ไหมเหมือนเราจะมีไอ้อะไรนะกุญแจเหรอ
เอ้ยไปกลับไปกลับไปห้องกลับไปห้องก่อน
ไอ้ที่ตัดเรามีเรามีที่เรามีที่ตัดครีมอ่ะเรามีที่ตัดครีมอ่ะไปดูดิ
ห้องนี้มีอะไรปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
ใช่ห้องนี้
ห้องแรกเลย
คีย์แรก
มีไหมได้ปะ
อืม
ไม่โยนอะไร
เออ
ตัดได้
ได้อะไรกันเนี่ยข้าง
อ่ะได้บูได้ blue key ไป
ๆบูคีห้องต่อ ไป
blue key ห้องนี้
ระวังหนูนะ
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งขึ้นลงมาก่อน
By their
ทางนี้ให้ตันก่อน
undisciplined nature. Somehow they believe rank and prestige disappeared with solid land. No, they will not be allowed to
ทุกคนอยู่ไหนอ่ะผมหาทุก
นี่ตันแล้วใช่
mingle among
คนไม่เจอแล้วอ่ะ
ไหมโอเคตันที่ห้องนี้นะ
อะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ๋ออันนี้มันห้อง
And they will certainly not be allowed
quest โอเค
อืมอ่ะงั้นเราขึ้นบันได
further rations. They should be grateful. I am the only reason they are alive.
วิ่งรอฟ้องไว้นะ
น้ำจะหมดแล้ววะโหแม่งนี่มากเลย
เอ๊ะหาไม่เจอแล้วอ่ะทุกคนไปไหน
เป็น
ฟ้องขึ้นบันไดดิฟ้อง
ขึ้นบันไดไปไหนนะโอ้โหบอกให้เดิน
นี่
<laughs>
เดี๋ยวก็ยิงซะนี่
ขนาดที่เห็นวิ่งเห็นวิ่งตามตู่ดีมายังหลงอีกเหรอ
หนูเยอะนะไปอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวปิดท้ายเอง ตามพี่นัดไป
ไปทางนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยไปข้างหลังนี้ก่อนดีกว่าข้างหลังนี้เหมือนน่าจะเป็นทางตัน
เสียงหนูนะ
ค้นของมีตู้เตอร์อะไรเปิดได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย
ชงลิ้นชักอะไรบางทีก็เปิดได้ดูดีๆนะว่าตรงบนโต๊ะห้องน้ำมีพลาสติกโอเคไม่มีมาออกมามาข้างหลังนี้
ไปทางนู้นสิ ตามพี่นัทบอกให้ตามพี่นัท
วิ่งไวไปเหรอวะ
ใจเย็นดิก็หาพี่นัทไม่เจออะ
ห้องนี้เข้าไม่ได้ ห้องนี้ล่ะ
But what does that mean?
เชฟ
You can't just fire them.
ปิดหลังเอง
We're out at sea.
Hanna, you were brought to keep the engines running.
ไป
That is what you...
หนูเหรอ
ห้องนี้อ่ะ
That's one of those damn rats. What... What are you doing to it?
Get out! Do your job.
อันนี้นี้เข้าไม่ได้ อันนี้
หนูมีอะไรบ้าง
เออ ไอ
เนื้อ
ไม่มี
คนได้มันได้เนื้อมันได้เนื้อ ฟ้องเก็บลูกธนูไว้บ้างป่ะน่ะ
เอ๊ะ นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ตู้เซฟ
ตู้เซฟ ไม่มี ใช้โฟ
ดิจิตโค้ด
โฟดิโค้ด
ต้องการโค้ด
เขาเรียกสี่ตัวเหรอ
มันใช้อะไรอ่ะ One flow dish post น่าจะต้องหาแหละ คิดว่า น่าจะต้องใช้กุญแจก่อนหรือเปล่า
อืม
นี่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
อืม
นี่ไงเฟืองครบแล้ว
ได้นี่อีกอันนึงละ
เฟืองครบแล้วทั้งนั้น
อืม โอเค ทางโซนนี้หมด งั้นเราไปชั้นสองกัน
กลับไปกลับไปที่ห้องนั้นก่อนก็ได้พี่ ไปทำไม่นั่นอ่ะเฟืองอ่ะ มันน่าจะต้องทำเฟืองก่อนเพื่อปลดล็อกอันต่อไปหรือเปล่า
งั้น งั้นรอตรงนี้ทั้งคู่อ่ะ ไปคนเดียวเดี๋ยวฟ้องหลง
<laughs>
ความจริงน่าให้ดีเป็นคนทำมากกว่า เดี๋ยวต่อไปให้ดีลงมาทำแล้วกัน
จะลงไปทำไหมอ่ะ
อืม
ได้ค่าแจ็ค ได้ค่าแจ็คได้ตัวยกไอ้นี่
อ่า แสดงว่าเอามาเปิดประตูห้องนี้หรือเปล่า
มันต้องมี อ๋อ มันต้องมีที่ใช้ที่ยกรถอยู่ ไป ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ทางนี้ หนูนะระวัง ลองคุยดีลองไปดูประตูฝั่งนู้นดิ มันคือออกไปข้างนอกใช่ไหม โอเค มันคือต้องออกไปข้างนอกอ๋อครับเปิดไว้เฉยเปิดไว้
ใช่
ออก กลับเข้ามากลับเข้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอสำรวจตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไร
ตรงตรงนี้มันต้อง วันนี้ต้องใช้คีย์การ์ด โอเค ห้องนี้เข้าไม่ได้ นี่เปิดเข้าข้างนอก โอเค ปิดไว้
เฟือง เราขาดอะไรอีกอะ
These lurkers have potential.
เหมือนจะครบแล้วปะ
They were clearly once rats,
เพื่อเราครบแล้วไง เมื่อกี้เราไป คุยได้นั่นมาแล้ว
now grown into something much more rabid.
หมดละ ตรงนี้หมดละ
Yet also
อันนี้มันต้องใช้ คีย์การ์ด
I've already made progress on their training.
เรา ไม่มี
With food and pain as incentives, I can discipline them.
ไป
And by sharing their blood,
ที่บันไดตรงนี้เหรอทำไมมืดจังวะ
เออ อยู่ๆมืดเฉยเลย
will increase.
กลางคืนเหรอ
Wonder if
เป็นไม่ได้
ข้างนอกมันมืดแล้วไง
เอาไปไป
จริงๆเราต้องทำไอ้นี่มาเนี่ย headlight เนี่ย
ทำ เออ กลับไปก่อนไหมน้ำผมหมดแล้ววะ
ไม่มีน้ำสำรองมาเหรอ
หมดแล้วอะขนาดเอามาเต็มขวดนะ
เอาเอาแตงโมไป แล้วแก้วน้ำที่พี่ทำไว้ให้อะไม่ได้พกกันมาเหรอ
แก้วน้ำที่ทำไว้ให้
คงพกมาเดียวเปล่า
ได้ได้ได้กินแตงโมแล้ว
พี่นัทพี่นัทหนู
เฮ้ย
หนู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 
ตกใจอุ๊ยยิงขาใครไม่รู้ <chuckles>
ติดขาฟ้องกันแหละ
เธอเอาแก้วน้ำใช่ปะ
ไม่เอาไม่เอาได้ได้แตงโมไปแล้ว
เออถ้าเอาเข้ามาเอาที่พี่ก็มีอยู่
มาเดี๋ยว
ถ้าทำไม่ผิด
ต้องยกอันนี้แหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงยกยกยกนี่ไงประตูฝั่งนี้มีอะไรวะ
ผมว่าเออ อุ้ย
City in the Blue,
เข้าไปดู
calling the cost of the project's realization borderline criminal and its scope outrageous at least.
เข้าไปดูเข้าไปคุยกันเลย มีอะไรเปล่าดูดีๆ นะ
ไม่น่าจะมีแล้วนะ
Despite vocal opposition, the Floating Cities project does not appear to be slowing down.
ในห้องน้ำผมเก็บ ออกมาละ
อ่าโอเคก็มาฝั่งฝั่งไหนวะ
ฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้
เอ๊ะไม่ใช่นี่ฝั่งนี้ก็กลับทางเดิมดิมันต้องลงบันไดทางนี้เปล่า
นี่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 นำเลยห้องนี้ก่อนก็ได้เฮ้ยหนูหนูโอเค
อืม ห้องนี้กลับมาห้องเดิมดิเดี๋ยวดูของที่เราได้ครบยัง
มืดมืดจิบหายเลยว่ะพี่มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
Recorder อ๋อเราได้รหัสสี่ตัวแล้วเราต้องไปห้องอ๋อได้คีย์การ์ดเราได้คีย์การ์ดแล้วเราต้องไปห้องชั้นไหนวะที่มันต้องใช้คีย์การ์ดอะ
กลับไปตู้เซฟ ชั้นบน
ชั้นนี้ชั้นนี้ปะ
โหมืดมากคุณพี่
ชั้นนี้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 
มองไม่เห็นเลยเลยว่ะ
นี่ไงเจอแล้ว อ๋อแล้วให้ปรับแกมมาขึ้นปรับสว่างในเกมขึ้น
แป๊บนึงนะ
อืม
เอ่อกราฟิก Shadow Distance เนี่ยเหรอ
อืม
ผมปรับเป็นสามร้อยแล้วอะสามร้อยแล้วก็ยังมืดอะ
Shadow Type อะ
มันต้องปรับลงหรือเปล่าเธอ
Shadow Shadow Type พี่ปรับพี่ปรับเป็น Soft นะ
Shadow Type เหรอ
อืมแล้วก็ Shadow Distance พี่ปรับเป็นศูนย์นะ
อืม Shadow Distance ปรับเป็นศูนย์เนาะ
โอ้โห
ใช่
เออ
สว่างขึ้นเยอะ
สว่างขึ้นไอ้นี่เลยเออดีขึ้นเยอะเลยโอ้โหเล่นปวดหัวตั้งนานโอเคมองชัดละ
เราได้กุญแจสีฟ้ามากับอะไรนะแป๊บนึงแป๊บนึงดูที่นี่ก่อน
อ๋อถ้าดิเป็นสามร้อยมันจะแบบเข้มขึ้นมันจะสมจริงขึ้น
ได้กุญแจสีเขียว อ่ะเราไปเราไปห้องนี้ก่อนไหมไปห้องที่ใช้ที่ตู้เซฟอะ
ไปเดี๋ยวไป
อยู่ชั้นไหนวะชั้นนี้ปะห้องนี้ปะ
ตู้เซฟตู้เซฟเหมือนจะอยู่ห้องห้องอีกห้องหนึ่งไม่ใช่ห้องนี้
นำไปฟ้องตามดีไปนู่นทางนู้นเดี๋ยวกูยิงไส้แตกเลย
ห้องนี้หรือเปล่าวะ โอ้แล้วห้องเหมือนกันหมดเลย
มีไหม
ไม่มีไม่มี
อันนี้ก็ตามเบอร์ห้องว่ะเนี่ยมันมีเบอร์ห้องสองอย่าเพิ่งเข้าไป
โดนกัดทุกทีทำไมฟองต้องเป็นคนที่โดน
นี่ไง
เออ
กัดตลอดด้วยอ่ะ
เหมือนจะเป็นพี่นะ
ก็โดนอ่ะ
นี่ไง
อ่า
ได้
Electric Wire
electric เอ่อ
น่าจะครบแล้วนะ
ไปลองไปทำดูก่อน
ไปดีลงไปดิข้างล่างอ่ะเดี๋ยวพี่ยืนเฝ้าตรงนี้
The crew are planning a mutiny, Captain.
เดี๋ยวพี่จะยืนตรงบันไดบันไดอยู่ไหน
บันไดอยู่ทางนี้ปะ
ฟ้องมา
ไหนวะบันได
ไหนบันไดอยู่นี่นี่บันไดขาลงเนี่ยดีลงไปฟ้องยืนกับพี่บอกฟ้องยืนกับพี่เลย
ห้องมันอยู่ทางไหนวะพี่ทางขวาปะ
ขวาบอกฟ้องยืนกับพี่ฟ้องแม่งวิ่งตามดีไปเฉย
ทางไหนวะเนี่ยเอ๊ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ปะ
ห้องในสุดอ่ะห้องในสุด
เจอแล้วเจอแล้วเหมือนจะขาดอยู่อีกหนึ่งนะ
อันนี้คือทำอะไรอะ
ขาดอะไรอ่ะ
ขาดอะไรอ่ะ
อ่า มันต้องการ electric wave lighter เออ เราขาด lighter เปล่า
Electric Electric Wire มีแล้ว
มีอะไรที่ Y ใช่ไหม
Bullet มี
lighter
Y
แล้ว
light เราขาด
Violet
light เนี่ย light เรายังขาดอยู่
แล้วเราไปห้องไหนวะงั้นเอ่อ
ต้องอยู่ที่ไหนคะแห่ง
ขึ้นบันไดมา
ไอ้ล็อกเกอร์พวกนี้เปิดไม่ได้เหรอ
อืม
ขึ้นบันไดกันมา
ไม่ใช่ห้องนี้ เธอออกมา
อ๋อ
มันห้องน้ำ
เอ๊ะ
ต้องมายืน
อ๋อไม่ใช่
ต้องมายืนหน้าห้องมาทางนี้
เดินดีกว่ามั้ง
เอ้ย หนู respawn นะระวังมันไม่มีทางขึ้นทางอื่นแล้วใช่ไหมทางขึ้นทางนี้ล่ะ
หรือว่าต้องไปเก็บข้างนอกวะพี่
ข้างนอกมันจะมีอะไรอ่ะ
เออ ทางนี้หรือเปล่าขึ้นไปดาดฟ้า
เฮ้ยหนู respawn ไวจังฟ้องถือน้ำไปตีมันเหรอ
<laughs> วันนี้ขวดน้ำมันวางอยู่ในมือไง
ดีออกไปดูข้างนอกนี่แต่ว่าก็ขึ้นเราก็ขึ้นดาดฟ้าไม่ได้เอาทางนี้มีทางขึ้นทางนี้ทางนี้ทางนี้นี้มามา
ข้างในข้างในเดินข้างใน
เอามาเออมา
เฮ้ย เสียงหนูข้างในระวังชั้นบนน่าจะมี เธอเลยเลยเธอเลยเลย
<chuckles>
เฮ้ย หนู
กูกูไม่ได้ทำ quest ดีหรอกผมต้องมานั่งคอยตามเด็กหลงทางหนึ่งตันหนึ่งอัตรา มีอะไรไหมห้องนี้ มีกล่องอยู่นี่ นี่ไง
อืม ครบ
อ่ะ นี่ไง ไลท์
โอเคไป
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวมันมีขึ้นบันไดไปข้างบนได้อีกนี่ ไป ลองขึ้นไปดู
ใช่ข้างบนขึ้นได้อีก
Olof, you coward!
เสียงหนู
อ๋อ
ล็อกปะ
อีกแล้ว
มันต้องการระเบิด
มันต้อง ผมว่ามันต้องไปเอานั่นแหละต้องไปทำ
อ่ะ อ่ะ ดีไปครับ ดีไปครับ เดี๋ยวพี่จะยืนรอ
ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงนี้ นี่ บันไดอยู่นี่ เฮ้ยรีสปอนไวจังวะหนู
เฮ้ย สองดอกตายเลย
มันก็กัดไอ้ฟ้องก่อนเดี๋ยว
<laughs> เออทำไมวะ
โอ๊ยไม่มีเลือดแล้วเนี่ย
เอาแล้วยา
เฮ้ยกินยาที่พี่นัทเอาให้เอามาดิ
เฮ้ย เอามาเปล่า พกมาเปล่า
มาเอามา
อ่ะ แล้วก็ไปลงทางนี้
ลงมาด้วยกัน
อ่ะ ลง ไป ลงไปกับฟ้องหน่อย พี่อยู่นี่
อยู่ไหน
เดี๋ยวผมลงไปเองฟ้องอยู่อยู่กับพี่นัทไป
เออเดี๋ยวพี่ไปเฝ้า อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่ต้องขยับ อยู่นี่ เดี๋ยวยิงนะ อยู่เฉยๆ ยืนเฉยๆเลย
ติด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 จุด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 
โอเคได้ละบอมเป็น part ที่เวียนหัวที่สุดไป
ไป จ้า มีเวียนหัวกว่านี้
หายอีกแล้วหายกันไปไหน
ไอ้หนูหนู
เฮ้ยหนู
อีกแล้ว
โอ้ย ขึ้นบันไดมาฟ้อง <laughs> คุณเหนื่อยว่ะ
เอ้ยมันเก็บไม่ได้ปะ
<laughs>
มันบั๊กอะพี่นัทเก็บนะ
เหนื่อยกับเกมเหรอพี่นัท
ฮะ
เหนื่อยกับเกมเหรอคะ
เหนื่อยกว่าฟ้องนี่แหละ
<laughs>
ย่องแล้วนะ
ทำไมอ่ะ หิวเหรอ
ไม่ใช่ตัวฟ้องอะมันดูเหมือนย่องอะ
ไม่โยกนะ
อ่ะ ดีขึ้นไหมคุย ไปแล้วกูไปละ <laughs>
แล้วทำไมไม่บอกเอาอีกแล้วเลือดหายอีกแล้วคุณพี่
<laughs>
คุณพี่
ได้บูปินมาแล้ว
แต่ละคน
เฮ้ยได้ได้ไอ้นี่แล้วพี่นัท
นี่บูปิ้นนี่อีกอันหนึ่งเก็บไม่หมดเนี่ย เห็นเปล่า ดีดูไม่ครบเนี่ย
เออ ไม่ใช่ผมเพิ่งเก็บไง
นี่นี่นี่กระดาษโน้ตบนนี้เนี่ย อ๋อไม่ใช่เก็บไม่ได้ ต้องดูให้หมดนะ เดี๋ยวจะหาจะหาไม่ครบ
ไม่
ได้บู
อ่ะแล้ว
ดูแล้วเมื่อกี้ปล่อยให้เราดู
ปินเรือมาแล้วอะ
ดูทีดิ แต่เกาะต่อไปยังไม่ขึ้นนะ นี่นี่นี่มีโน้ตตรงนี้นี่ นี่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 ตรงหัวเรือนี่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 
โอเคขึ้นยัง
อ่ะเกาะต่อเกาะต่อไปขึ้นแล้ว โอเค จบเกาะนี้
โอเคไปฟาร์มได้นะข้างนอกอะ
เฟซจบแล้วเหรอ
อู้มีที่ฟาร์มเยอะ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
จบแล้วแค่นี้แหละ
เนี่ย ออก ออกมานี้ก็ได้ ออก ออกมาเลยออกจากหัวเรือมาเลย
ลง
เออ ออกจากหัวเรือมาเนี่ย มันขึ้นไปอีกชั้นไม่ได้เหรอ หมดแล้วเหรอ?
หมดแล้วหมดแล้ว ที่เราอยู่อะดาดฟ้า
ฮัลโหล
หัวเรือ
แล้ว
ฮัลโหลไม่มีใครลงมาเลยฮัลโหล
ลงมาทำไมล่ะ
ก็ลง ลงมาแล้วนี่ไง
ก็ไปที่เรือนี่ไง